ครับวันนี้ตรวจเช็คระบบ จานจ่ายนะฮะ เครื่องยนต์เวลาร้อนแล้วมีอาการสะดุดนะฮะ นะครับมีอาการสะดุดนะครับตึกตึกนะฮะเวลาร้อนถ้าเครื่องเย็น นะครับก็จะมีอาการ นิ่งนะฮะเครื่องยนต์นิ่งนะครับ แต่พอร้อนนะฮะมันก็เริ่มสะดุด นะครับ เราก็ สงสัยนะครับทำการตรวจเช็คนะครับคอยหัวเทียน นะฮะแล้วก็สาย หัวเทียนนะฮะ นะฮะแล้วก็ไม่หายนะครับเราก็รื้อจานจ่ายออกมาดู นะครับนี่ลักษณะของคอย คอยที่อยู่ในจานจ่ายมันนะครับ นะฮะปรากฏว่ามันช็อตนะฮะช็อตในระบบมัน นะครับทำให้คอยแตกนะฮะที่เป็นน้ำออกมาเงี้ยฮะน้ำเหนียวเหนียว ครับ เวลาร้อนแล้วมันสะดุดนะครับเครื่องยนต์ไม่นิ่งนะฮะสะดุดแล้วก็ดับ นะฮะ อีกหนึ่งปัญหานะครับของระบบ ไฟจุดระเบิดนะฮะ ซึ่งคอยรุ่นนี้ ครับเป็นคอยรุ่นใหม่จัดจ่ายเป็นรุ่นใหม่ นะครับ